บัดนี้ข้าพเจ้า ขอถอดถอนขอปลดเปลื้องปลดปล่อยพัฒนาการหากได้เคยทำการจองจำผู้ใดไว้ไม่ว่าภพใดชาติใดภูมิใด
อย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดนะ
สิ่งใดที่ข้าพเจ้าเคยทำไม่ดีกับผู้ใดขอถอดถอนทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณดวงวิญญาณใดที่ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานบอกขอให้มาอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าก็จงมาอนุโมทนาขอให้ทุกผู้ทุกนามได้รับบุญกุศลขอปลดเปลื้องปลดปล่อยและแผ่กุศลบุญที่ได้ถวายไข่เป็นดวงธรรมส่งให้ดวงจิตทั้งหลายได้ไปปรับภพภูมิและได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีและในการระบาดนี้ขอเปิดบุญเปิดบารมีเปิดศีลสมบัติเปิด
อย่าให้ขาดน้ำนะอย่าให้ขาด
ทรัพย์ทั้งหลายที่เคยสะสมสร้างไว้ไม่ว่าทรัพย์ใดที่เป็นของข้าพเจ้าไม่ว่าภพใดชาติใดภูมิใดที่ข้าพเจ้าเคยสะสมสร้างไว้บัดนี้ขอพระแม่ธรณีได้เป็นสักขีพยานให้กับข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดทุกการกระทำและขอปลดเปลื้องปลดปล่อยทุกพัฒนาการคาถาอาคมใดที่สะกดผู้ใดไว้ไม่ว่าภพใดชาติใดภูมิใดบัดนี้ขอถอดถอนปลดเปลื้องปลดปล่อยไม่ว่าจะเป็นเมืองบาดาลเมืองบางบทเมืองมนุษย์หรือ ภพภูมิใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้บอกกล่าวไว้ว่าถึงวาระการข้าพเจ้าจะกลับมาถอดถอนและช่วยเหลือบัดนี้ภารกิจของข้าพเจ้าสำเร็จแล้วบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จดีแล้วขอลูกหลานบริวารทั้งหลายของข้าพเจ้านาคานาคีทั้งหลายเหล่าลูกหลานบริวารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดมารับรู้รับทราบได้อนุโมทนาบุญดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่ติดตามในกายสังขารแต่ละผู้แต่ละนามทุกรายชื่อที่
น้องเขามีของอะ น้องเขามีของอะ
โอนปัจจัยหรือให้กับมือข้าพเจ้าและข้าพเจ้าเป็นสะพานบุญเชื่อมบุญมาทุกรายชื่อไม่ว่าผู้หนึ่งผู้ใดอธิษฐานจิตสิ่งใดก็ขอให้ดวงจิตทั้งหลายมีกุศลได้ในบุญนั้นขอข้าพเจ้าที่เป็นตัวแทนมาและขอให้ได้รับการถอดถอนปลดเปลื้องปลดปล่อยได้โปรดเมตตาอภัยอโหสิกรรมให้กันและกันไม่ว่าผู้หนึ่งผู้ใดในสถานที่แห่งนี้เคยกระทำความผิดก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยตัวเองจะรับรู้ด้วยจิตของตัวเองว่าเคยทำสิ่งใดไว้ ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนเพื่อบอกกล่าวในผู้ที่ได้มาทำหน้าที่ในวันนี้หากผู้หนึ่งผู้ใดเคยจองจำดวงจิตวิญญาณใดจงอธิษฐานจิต ถอดถอนพัฒนาการคาถาอาคมปลดเปลื้องปลดปล่อยดวงจิตดวงใดที่ต้องรอคอยการกลับมาของลูกหลานวันนี้องค์ปู่องค์ย่านาคานาคีพ่อปู่ศรีสุโธได้มาเปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนเพื่อประสานองค์การในการถอดถอนลูกหลานบริวารและส่งดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายไปสู่ไปเกิดขอให้ได้รับการกลับภพภูมิกันทุกดวงวันนี้ภารกิจของข้าพเจ้าสำเร็จแล้วขอได้โปรดเบิกทรัพย์ให้ลูกหลานทั้งหลายที่มาทำหน้าที่และผู้ที่มาอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ทรัพย์ใดที่เป็นของผู้ใดเคย
โอ๊ยขนลุกอะ
พุทธังคลายสังฆังคลาย
สะสมสร้างไว้ความดีหรือสิ่ง
ค่ะ
หาด้วยนะโมพุทธายะคลาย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 
ใดก็ตามที่เป็นกรรมดีเมื่อขอขมาขออโหสิกรรมผู้ใด สำนึกผิดก็จงได้รับทรัพย์สินสมบัตินั้นกลับคืนไปไม่ว่าเมืองใดภพภูมิใดชาติใดก็ตาม
คลาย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  คลายนะคะเดี๋ยวไม่ทันเรือเด้อ
ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับสมบัติของตัวเองกลับไปข้าพเจ้าเองก็เช่นเดียวกัน Nasupa Patwaja ภพชาตินี้สำนึกผิดทุกการกระทำ ขอปลดเปลื้องปลดปล่อยขอถอดถอนทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณเมืองบาดาลเมืองมนุษย์หรือภพภูมิใดก็ตามที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องลูกหลานบริวารและจะไม่สร้างกรรมต่อผู้หนึ่งผู้ใดอีกบัดนี้สำนึกผิดทุกการกระทำกลับมาแล้วเพื่อทำหน้าที่
กาแฟ
ขอทุกท่านได้โปรดเมตตาให้อภัยและอโหสิกรรมกับข้าพเจ้าด้วยขอเปิดมนุษย์สมบัติทรัพย์สมบัติเมืองบาดาลเมืองมนุษย์นับตั้งแต่บัดนี้สิ่งใดเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเบิกมาใช้ในเมืองมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือสติปัญญา เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรบุญกุศลเบิกบุญเบิกทรัพย์สิ่งใดที่เป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอน้อมรับกลับมาใช้และปัจจุบันในภพชาตินี้ขอถอดถอนคำมั่นสัญญาสัจจวาจาความจองจำคำมั่นสัญญาที่เคยให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องรอคอยวันนี้ขอปลดเปลื้องปลดปล่อยให้ดวงจิตทุกดวงจิตเป็นอิสระไม่ต้องรอคอยไม่ต้องเศร้าใจไม่ต้องเสียใจข้าพเจ้าจะไม่รอคอยผู้ใดและผู้หนึ่งผู้ใดก็ไม่ต้องรอคอยข้าพเจ้าบัดนี้ปลดเปลื้องปลดปล่อยทุกดวงให้เป็นอิสระ
กรรมการวัดใหม่สำราญเกาะล้าน